กำลังอั่นว่าสิแกงเห็ดเผาะค่ะ ว่าสิยองย่านางสามีมาพอดีเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ต้องใส่ย่านางก็ได้ ก็เลยสิให้คุณสามีเป็นคนแกง เอ้าบ่ใส่ตอนสุดท้ายบ่
อ๋อใส่ไป
ใบผักติ้ว โอ้ยแม่นบ่เนาะบัดนี้มีแต่ผู้บ่เคยแกงมีแต่ผู้แกงบ่เป็น
อืม ต้มออกส้ม
เอามันเป็นใบไม้มันก็สิบ่ใส่ตอนสุดท้ายติเนาะ
อ๋อต้มให้มันส้ม
โอ้ยแต่ว่าเครื่องร้อนก็ได้หลายอยู่เดะเนาะก็สิมีเทิงอันแบบอันที่เป็นใจดำๆนำแหน่
ต้องแช่ตู้เย็นเด้
ตอนนี้ใส่เห็ดลงไปแล้ว อันตองบ่แม่นเราใส่น้ำหลายโพดบ่
ล้างมาสงสัยอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้สงสัยสิใส่น้ำหลายเกินไปเด้อบัดทีนี้ เออแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามักซดน้ำพากันใส่น้ำหลายเด้อค่ะบัดทีนี้ก็สิได้ตักน้ำออก <laughs> ก็เลยจะได้ตักน้ำออกเพราะว่าใส่น้ำหลายโพดน้ำจนว่าแบบเครื่องหม้อกะบ่ถูกดอก อันคุณธินกรใส่ผักติ้วหลายโพดค่ะว่างหั้นส้มแรงมาซิมว่างหั้นนี่ก็เลยตักผักติ้วออก อันนี้อุ่นหอยแมลงภู่ซื้อมาแต่เมื่อวานนี้ค่ะบ่ทันกินเอาใส่ตู้เย็นไว้ มาอุ่น สุกเรียบร้อยสำหรับแกงเห็ดเผาะมื้อนี้ ทันได้ซิมดอกเดี๋ยวค่อยไปชิมว่ามันสิแซ่บบ่เสร็จเรียบร้อย แกงเห็ดเผาะแซ่บ อันนี้ก็หนึ่งหอยแซ่บ กินปีละเทื่อ มีเทิงอัน อันอ่อนอันแก่คันถูกอันอ่อนก็สิแซ่บกว่าอันแก่ซื้อมา แต่ว่าครึ่งโลก็ได้หลายอยู่เดะค่ะได้หลายคักอยู่แกงได้เต็มหม้อเลย กินสองคนก็สิกินตอนแลงแล้วก็กินตอนมื้ออื่นเช้าอีกพร้อม แต่ว่าอันแก่สิหลายกว่าอันอ่อน